ตอนนี้ครับปัญหาหลายๆคนเกิดขึ้นแล้วครับ ก็คือเวลาออนไลน์ครับออนไลน์แบบนี้นะครับ เราพบว่าเอกสารคุณที่ไม่ได้ยืนในระบบหากต้องการกลับไปรับงานโปรดอัปโหลดเอกสารนะครับ ผมลองมาแก้ไขนะครับ ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะนี่คือทดลองนะครับ ให้เราไปที่เอกสารนะครับ พอคลิกเข้ามา จะเป็นหน้านี้นะครับ แป๊บนึงครับ เน็ตผมมันช้า ครับพอมาอยู่หน้านี้แล้วใช่ไหมครับ ถ้าใครยังเป็นภาษาอังกฤษอยู่ให้เลื่อนมาเป็นภาษาไทยนะครับจะได้อ่านง่ายฮะ ใบขับขี่ใช่ไหมครับเราเคยอัปโหลดแล้วนะฮะเดี๋ยวผมหมดวันที่2เดือน4เนี่ย ปี67ผมก็ยังไม่อัปเดตนะผมจะเลื่อนไล่ลงไปก่อนต่อประจำตัวประชาชนเห็นไหมครับเนี่ยไล่ลงมา ให้เราไล่ลงมาหมดนะครับสติกเกอร์อันเนี้ยถ้าเรายังไม่มีก็ไม่เป็นไรครับ ผมจะลองทำดูนะครับ หน้าคนขับนี่ที่เราถ่ายไปแล้วเนี่ยเห็นไหมถ้าลาย ประกันภาคบังคับพรบอะไรอย่างเงี้ยก็คืออย่างเงี้ย คือให้เราเลื่อนมาเรื่อยๆนะครับเลื่อนลงมาเรื่อยๆอันนี้ก็ไม่ต้องสนใจครับเลื่อนลงมาเรื่อย ใบขับขี่สาธารณะเนี่ย เขาก็ผมก็ยังไม่อัปโหลดนะแต่ผมก็ไม่สนใจครับ1 2 3 4เงี้ยผมก็เลื่อนเลื่อนเลื่อนก่อน พอเลื่อนลงมาเรื่อยๆนะครับ อย่างเงี้ยเอกสารตรวจสอบอาชญากรรมผมก็ไม่มีนะครับพอเลื่อนลงมาเรื่อยนะครับมันจะมีตัวหนึ่งที่เป็นสีแดงแบบนี้ครับที่ว่าต้องระบุนะครับ นี่ครับที่บอกว่าต้องระบุนะฮะสมมุติว่า เพื่อนๆยังไม่ได้เปลี่ยนภาษาเป็นภาษาไทยใช่ไหมก็จะเป็นภาษาอังกฤษนะ English ใช่ไหม English พอเป็น English ก็เป็นแบบนี้พอเราเลื่อนลงมาเราไปหาจุดที่เป็นสีแดงแบบนี้ครับนี่ฮะที่เป็นตัวสีแดงแบบนี้ ที่เป็นตัวสีแดงแบบนี้ เดี๋ยวผมเปลี่ยนภาษาไทยก่อน พอเป็นสีแดงแบบนี้เดี๋ยวนะ เนี่ยภาษาไทย เพราะเนี่ยเพราะเราให้เราเลื่อนลงมาตรงสีแดงแบบนี้ นี่ครับ ตรงนี้มันอาจจะหมดอายุก็ได้หรือว่ามันหายไปจากระบบก็ได้ครับตัวนี้เอกสารการจดทะเบียนยานพาหนะก็คือ เป็นเขาเรียกว่าใบจดทะเบียนนั่นแหละครับ ก็คือเอกสารจดทะเบียน ของรถตัวนี้ต้องระบุก็คืออาจจะแบบแค่อัปโหลดแล้วก็รออีกสักวันสองวัน อาจจะกลับมาใช้ได้เหมือนเดิมเดี๋ยวผมจะลองอัปโหลดกันนะครับคือผมมีข้อมูลเก่าอยู่แต่รถผมมันปี2012อะดิ เดี๋ยวนะผมหาก่อนว่าเอกสารผมอยู่ตรงไหน เอกสารที่ นี่ครับ เจอแล้วครับ เอกสารผมก็คือตัวนี้ น่าจะเป็นตัวนี้ครับ นี่ อัปโหลดลงไปเลยครับ เนี่ยผมจะลองกันดูนะ ว่ามันจะได้หรือเปล่า เนี่ยผมอัปโหลดไปแล้วใช่ไหมอัปโหลดเสร็จปุ๊บ อัปโหลดวันนี้ใช่ไหม3วันที่ 1วันที่ 3นะผมก็ลองอัปโหลดไปเลย โอเค ผมแก้ไขแล้วนั้นเนี่ยผมอัปโหลดเข้าไปแล้ว เห็นนะ ผมอัปโหลดใหม่เลยครับเห็นไหมครับ แต่มันยังขึ้นระบุกันอยู่ นี่ครับ งั้นรอแล้วกันครับ รอว่าอีกวันสองวันมันจะกลับมาออนไลน์ได้ไหม มาดูเลยครับ หลังจากผ่านมาประมาณสักเกือบไม่ถึง 8 ชั่วโมงนะครับ หลังจากที่ผมส่งเอกสารไปนะครับ มาดูว่าโบเขาปลดบล็อกให้หรือยังนะครับ เข้ามาดูเลยครับ ออนไลน์เลยครับ เรียบร้อยแล้วครับเพื่อนๆครับ ปลดบล็อกเรียบร้อยแล้วครับ ขอให้ทุกคนวิ่งอย่างมีความสุขนะครับ